เราจะทำการบันทึกในหัวข้อที่ 3 โดยมีรายละเอียดดังนี้ รายการที่ 3 รายละเอียดการจ่ายเงินเดือนของเดือนมกรา ยกมามีดังนี้ นางสาวสุขใจเก่งมาก เงินเดือน 50,000 บาท เบี้ยขยันไม่มี ประกันสังคม 750 บาท ภาษี 3,000 บาท จากนั้นให้เราเข้าที่โปรแกรม Smartbiz Payroll แล้วเลือกหน้าหลัก จากนั้นให้ทำการบันทึกเงินเดือนยกมา แล้วทำการเปลี่ยนวันที่ ในที่นี้ให้เราเปลี่ยนเป็นวันที่ 01/2558 จากนั้นให้เรากดโอเค เมื่อเข้ามาในหน้านี้แล้วประวัติเงินเดือนยกมาเรายังไม่มีนะคะ จากนั้นให้เราทำการเพิ่ม แล้วให้ใส่รหัสพนักงานในที่นี้คือนางสาวสุขใจเก่งมาก คือรหัส 01 จากนั้นโปรแกรมได้ทำการดึงชื่อพนักงาน แล้วก็เงินเดือน โปรแกรมได้ทำการดึงมาให้แล้ว จากนั้นให้เราทำการแก้ไขภาษีหักณที่จ่าย ในที่นี้คือ 3,000 ส่วนประกันสังคม 750 บาทถูกต้องแล้ว เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการบันทึกในหัวข้อที่ 3 จากนั้นให้เรากด F10 เพื่อบันทึก จากนั้นให้เราออกจากหน้าจอ ในหน้าประวัติของเงินเดือนยอดยกมามี1รายการ คือรายการที่เราได้ทำการคีย์ไปเมื่อกี้ นางสาวสุขใจเก่งมาก จากนั้นให้กดออกอีกครั้งหนึ่ง แล้วจากนั้นให้กด Cancel เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับหัวข้อที่ 3 รายละเอียดการจ่ายเงินเดือนยอดบันทึกยอดยกมา